ครับก็วันนี้ก็จะเดินทาง ไปจังหวัดแพร่นะครับเดินทางไปจังหวัดแพร่นะก็เตรียมรถเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะ ก็ออกเวลาบ่ายโมงนะกะไปถึงจังหวัดแพร่ประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนะครับ ก็ไม่แน่ถ้าหากว่าเหนื่อยมากๆก็จะจอดพักค้างแรมนะครับ ก็จะนอนกลางเต็นท์นะ ก็ออกจากกรุงเทพนะตอนนี้ <laughs> โอเค เดินทางกันตอนนี้อยู่ที่ปตทชัยโยนะครับปตทชัยโยขาออกนะครับก็ระยะทางจากที่บ้านมาถึงตรงนี้ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะแล้วก็อันนี้เป็นจุดชาร์จจุดแรกนะครับก็ใช้เวลาเดินทางวิ่งจากบ้านมาถึงตรงนี้ก็ สองชั่วโมงยี่สิบนาทีนะพอดีมันมีรถติดในกรุงเทพนะติดชิบหายเลย โอ้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวชาร์จจากตรงนี้เสร็จปั๊บก็จะไปชาร์จจุดที่สองนะครับก็คือจุดชาร์จปตทเลยนครสวรรค์ไปนะ เลยนครสวรรค์ไปมันจะมีอยู่ปั๊มหนึ่งซ้ายมือก็จะเป็นจุดที่สองนะครับแล้วก็จุดที่สามนี่อยู่ที่พิษณุโลกเลยนะครับก็วิ่งยาวนะก็การเดินทางเที่ยวนี้ก็จะมี พักชาร์จก็คือจุดพักเนี่ยสี่จุดนะครับก็จะถึงจังหวัดแพร่เลย ก็ลำบากกันต่อครับ ตอนนี้อยู่ปตทแถวอำเภอก้าวเลี้ยวนะครับ ก็ เลยนครสวรรค์มานะ ก็ตอนนี้หกโมงห้าสิบนะครับผมก็พอดีวิ่งความเร็วคงที่มาแปดสิบตลอดทางนะครับ ก็เดี๋ยวจะชาร์จประมาณหนึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวก็ไปที่พิษณุโลกกันต่อนะครับอ่ะลำบากกันต่อ ตอนนี้มาถึงพิษณุโลกแล้วปตทพิษณุโลกนะครับ ก็มาจอดชาร์จนะ ก็ ถ้าจอดก็แปลกๆหน่อยนะครับปกติหัว เอ ซี จะอยู่ด้านซ้ายสุดเนาะ ก็พอดีเมื่อกี้มันมีรถคันหนึ่งจอดตรงนี้ตรงกลางนะครับแล้วก็คันนั้นก็จอดซ้ายสุดนะ ผมก็เลยต้องลากสาย เอ ซี มาเสียบช่องอยู่จอดช่องขวาสุดเฮ้ยอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย ก็เดี๋ยวจะซื้อของกินอะไรสักนิดนึง เดี๋ยวก็ไปกันต่อ ครับตอนนี้ก็ตีหนึ่งสิบหกนาทีนะครับตีหนึ่งสิบหกนาที อ่าแอดอยู่ที่ปั๊มปตทอุตรดิตถ์ นะครับก็จอดชาร์จก็จุดชาร์จนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะ <coughs> แต่คิดว่าหลังจากที่ชาร์จเสร็จเนี่ยก็คือแบบ ก็คงจะต้องหาที่จุดพักแล้วนะครับ ก็ใกล้ๆนี้ก็จะมีปั๊มอะไรนะปั๊มพีทีนะครับเดี๋ยวจะไปนอนกลางเต็นท์กันที่นั่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถึง <laughs> ตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะ อยู่ที่ป้ายจังหวัดแพร่นะครับพอดีจะถ่าย รูปนะครับก็เจอรถชาวบ้านจอดขวางอีก เออ นี่นะ ก็เมื่อคืนจอดพักที่ปั๊มพีทีนะครับ ก็ล่วงตอนตีสามนะ พอดีไม่ไหวแล้วง่วง แล้วก็เวียนหัวด้วย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่ง เดี๋ยวสักสักแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จก็จะเข้าตัวเมืองต่อ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ มาถึงบ้านของแอดแล้ว นี่นะ ก็เจ้าของไม่อยู่ก็ดูโทรมๆหน่อยนะ ก็คุณแม่ก็อยู่ในบ้านนะครับ ก็อยู่กับพี่สาวนะ พี่สาวก็พี่สาวก็ช่วยดูแลอยู่ นี่นะครับ ก็มาถึงตอนแปดโมง ล่วงตอนตีสามนะครับ <laughs> ออกมาก็เกือบเจ็ดโมงแล้วมั้ง นี่นะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ พี ที ที แถวแมคโครจังหวัดแพร่นะครับ ก็มาชาร์จไว้เตรียมพร้อมไว้สำหรับการเดินทางกลับกรุงเทพพรุ่งนี้ มาไวไปไว <laughs> เออ เหมือนมาเช็คเรตติ้งอะนะครับ นี่ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตทชาร์จอยู่